ปี the 2025ฟอร์ดโมเดลทีเทฟอร์ดมอเตอร์คอมพานีลอนส์เดอร์โมเดลทีเอวิลิเคิลแด๊ดบิวโวลูชไนด์เดอร์เวย์เดอร์เวล์มูฟอัพพอร์เดเบิลพรีเลียเบิลแอนด์อีซี่ทูเมนเทนเดอร์ออริจินอลโมเดลทีกลายเป็นสัญลักษณ์ของอุตสาหกรรมนวัตกรรมและมวลมิบิลิตี้ over a century later ฟอร์ดแท้รีวิซิชันแด๊ดเลกาซีวิปเดอร์2025ฟอร์ดโมเดลที เค e ื่องจักรยนต l แบบโบราณ l ีก t ระวัติศาสตร์รูทไวเอ็มบรัสซิง e ดอะเรแม n และเทคโนโลยีของเดือนย n ่สิเอ็ The original model T was just a car. It was a cultural phenomenon. It brought a u t o m o b i l e into the hands of the average American and transformed the very fabric of society. The 2025 version of the Model T I am, To r e capture that same spirit by serving as an accessible, practical, and efficient vehicle for the modern age. ราเธอร์ดันแอดทิมติงทูรีปลิเคตเดอะโอโมเดลเอ็กซักดีไซน์บอดแฮส์ครีเอตเอเนโอเรโทรคอนเซ็ปต์เอวีฮีคล์ดัดบอโร่ฟรอมเดอะเอสเตติกแอนด์พิโลสอฟิ컬เอเซนซ์ออฟเดอะออริจินอลไว้ incorporating contemporary engineering design and sustainability features. แอดเฟิร e ์ดกลาดเดอะสองพันยี line, ่สิบห้าโมเดลทีเอฟอันนุสตากาบลีเอพิวทูอิบนาเมสากเกตเดอะไฮรูฟลายอัพไร้ล้อเหยียบและซินพลิสติกบอดดี้คอนทัวร์ฮากเก้นแบ็คทูเดอะออริจินอล However, this is not a vertical t r a p e t in the past. The new model T is constructed with lightweight aluminum and carbon composite m a t e r i a l providing both durability and improved fuel efficiency. All battery range in electric variant. The front fascia features a circular headlamp reminiscent of the 1,908 version, but with high-tech adaptive functionality. The w h e e l a r e t a i l l e g h t s r simplified arches. แอนด์เดอร์เวนิโคลสแตนส์ไลลี compact, ่ไฮเออร์ออฟเดอะกราวด์แดนทัพิคอร์ซิดานอิ่มพร้อมวิสิบิลิตี้และรถเคลื่อนที่เช่นเดียวกับออริจินัลวอล์ดดีไซน์ทูแฮนเดิลอเมริกาเฟอร์รี่โรดโรดอันเดอร์สแตนดิ่งเดอะชิพทาวด์ดัสเตนเบิร์กอินเทอร์เนชั่นเดอะสองพันยี่สิบห้าโมเดลที่คำวิทย์ทูพาวเวอร์เพลนออพชั่นเรนเกอร์ไฟชาร์จิ่งคาบัลลิตี้เดอะอีวีวาร์เรียนแทร็กเก็ตเออร์บ้านแอนด์ซูเปอร์บ้านคอมมิวเตอร์อีกยูเซอร์เอคอมแพคทรอน Smooth operation, Where in EV infrastructure is still developing, the hybrid version combines a small 1.2-liter gasoline engine with an electric assist motor, achieving up to 60 MPG equivalent. This system offers modest but sufficient power, much like the original Model T, which was never about speed but about dependable transportation. t r u e to the philosophy of anyone can drive it, the 2025 Model T features a minimalist control system. แทนของคลัสเตอร์แดชบอร์ดให้ออฟเฟอร์เอซิมเพิลทัสสกรีนอินเทอร์เฟซพร้อมวิดแอนาล็อกสไตล์คอนโทรลไวส์แอปพลิเคชันและสมาร์ทแอสเซสเซนต์อินเทอร์เฟซชอนคอมแพติเวนต์กับฟอร์ซ